สวัสดีคนวันศุกร์วันศุกร์ดวงรายสัปดาห์ ดวงประจำปีใหม่ โอ้ สัปดาห์แรกเลย อ่า happy happy มีความสุขฟ้าหลังฝนค่ะ ฟ้าหลังฝน สิบถ้วย รุ้งกินน้ำ การเดินทางไกลต่างชาติต่างภาษา ความสำเร็จการได้รับการยอมรับ คนเก่ง คนแกร่ง คนสู้ ใจดีสู้เสือไม่กลัวสำเร็จสมปรารถนา มรสุมได้ผ่านพ้นไป ตอนนี้คนวันศุกร์เตรียมรับทรัพย์จับเงินก้อน บ้านใหม่ รถใหม่ ต่างประเทศ การเดินทางไกล ชื่อเสียงความสำเร็จเงินทองได้รับการยอมรับ ความหมายดีมาก กดแชร์ กดไลค์ต่อๆไปให้รวยให้เจริญ งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่ง มกราคม เลขทะเบียนรถนะ สีขาว สีฟ้า สีเทา ให้โชคให้ลาภ มีเกณฑ์ถูกหวย บางคนสัตว์สี่เท้าให้โชคให้ลาภ การพูดคุยเจรจาช่วงนี้ประสบความสำเร็จ ใครเตรียมตัวสอบตำรวจทหาร คนในเครื่องแบบคนมียศจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง น้องๆอยากสอบสอบได้ ใครอยากเป็นแอร์ ใครอยากเป็นสจ๊วต ใครอยากเดินทางไปต่างประเทศ ใครอยากทำเรือเดินสมุทร งานโลจิสติกขนส่ง โดยรวมปังปุริเย่ ดวงดีขึ้นแบบพลิกชีวิต แต่นิดหนึ่ง ออกแบบดวงกันหน่อยปีใหม่ อยากได้ดวงแบบไหนในปีนี้ อาจารย์มีวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง ชุดละ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเริ่มต้น ใส่ชื่อเราลงไปในผลงาน แล้วเราเองสามารถเลือกเรื่องที่จะเสริมดวงกำหนดทิศทางชีวิตได้ ไม่จำกัดเรื่อง สีมงคลเลือกได้เอง หรือจะให้อาจารย์เลือกให้ก็ได้ แถมฟรีเลขมงคลให้อีก มีสี่แบบสี่ลาย อยากได้แบบไหนทักแชทมาค่ะ การพูดคุยเจรจาช่วงนี้ประสบความสำเร็จดี แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ไพ่ใจดีสู้เสือ แกร่งและเก่ง แล้วในลักษณะนี้บางคนปากร้ายใจดี คนเราอะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความดี สมองปฏิภาณไหวพริบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ มีงานท้าทายรออยู่ทำได้ แล้วได้รับการสรรเสริญยกย่องและได้รับการยอมรับ คนไหนเคยเหี้ยเคยเลวกับคนวันศุกร์นะ จากศัตรูจะกลายเป็นมิตรแพ้ภัยความดี เราไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำอะไรเราได้ มันจะแพ้ภัยเรา ขอพรเจ้าพ่อเสือ ขอพรพระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลีก็ได้ พระนเรศวรก็ได้ พระเจ้าตากก็ได้ ทุกอย่างจบสิ้น ล้างดวงล้างบางคนไม่ดี ความรักฟ้าหลังฝน ผ่านมรสุมชีวิตมาด้วยกันฟันฝ่ามากันจนถึงทุกวันนี้แฟนคุณก็ต้องยอมคุณแหละ เพราะฉะนั้นความรักแฮปปี้ แต่บางคนอาจจะมีเรื่องของการวางแผนไปต่างประเทศด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน เดินทางด้วยกัน หรือใครที่ยังเป็นรักทางไกล พยายามปรับความเข้าใจและใช้ความอ่อนโยนนะคะ คนโสดต่างชาติต่างภาษามาแน่ รักระยะทางไกลมาแน่ หรือบางคนอยากได้แฟนในเครื่องแบบสมปรารถนาค่ะอาจจะเป็นคนที่มีความต่างกับคุณต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยต่างอายุนะ แต่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สุขภาพระวังท้องเสียท้องร่วงอาหารเป็นพิษ ระวังเรื่องของกระดูกสันหลังก้มเงย ระมัดระวังจุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจ อย่างอื่นไม่มีอะไร โชคลาภก็ดี อย่าลืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ยสัญลักษณ์ของบ้านนะ ความหมายดีครอบครัวอยู่ดีมีความสุขรายจ่ายเรื่องบ้านก็จะเบาลงนิดนึง เพราะช่วงนี้เนี่ยมันจะหนักไปที่เรื่องของรถมากกว่า หรือรายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างเยอะ แต่โดยรวมถือว่าดีเลขเด่นเลขมงคล หนึ่ง เลขทะเบียนรถ สอง เลขทะเบียนบ้าน สาม ถ้าเลขตามหน้าไพ่ก็ หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นะคะ ใครที่จะล้างดวงช่วงนี้ก็หาสิงโตนะ เอามาวางไว้หน้าบ้านขจัดสิ่งชั่วร้ายดูดกลืนพลังงานที่ไม่ดีนะ ไหว้แม่ย่านาง ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านแล้วทุกอย่างจะดี ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงแล้วก็นี่ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์ ต้อนรับปีใหม่มีไว้ติดตัวรวยตลอดทั้งปี ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะ เช็คดวงทักแชทมาค่ะ เฟซส้มมะพยากรณ์นะ สวัสดีค่ะ